สวัสดีจ้าชมแม่เทียนกินแซบนัวมากอีกแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่เทียนสิพาแกงเห็ดเด้อจ้า แกงเห็ดขอนขาวพี่น้องงามงามใส่ ใส่ผักหวานผักอีตู ตะไคร้ แล้วก็ตำพริกใส่พี่น้องแล้วก็ข้าวเบื่อข้าวเบื่อแม่เทียนเป็นสีม่วง <laughs> แม่เทียนแม่เทียนแซ่ข้าวกำหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมากินนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เทียนสิแกงให้เบิ่งเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่เทียนสิ แกงเห็ดเด้อค่ะ ใส่น้ำยานางพี่น้อง ใส่น้ำยานางลงไปก่อนเด้อจ้า ใส่น้ำยานางลงไป ใส่ตะไคร้พี่น้อง แล้วก็ใส่พริกตะไคร้ที่แม่เทียน ตำไว้ ใส่ข้าวเบื่อไปน้ำเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่จ้ะให้มันเดือดน้ำเดือดก่อน พี่น้องหม้อเดือดเลยเนาะค่ะหม้อเดือดแล้ว เห็ดลงไปจ้ะ เห็ดลงไปเลยจ้า เอา เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง แม่เทียนแบบไม่หั่นไม่ตัดเลยนะคะให้มันใหญ่ๆแล้วมันจะกินเสียบ เห็ดลงไปก่อนค่ะถึงจะเอา ผักหวานลงนะคะ เห็ดลงแล้ว ผักหวานลงเลยค่ะ อยากกินมาโดนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยให้เดือดแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปล่อยให้เดือดแป๊บหนึ่งพี่น้องหม้อเดือดเลยเนาะค่ะเดี๋ยวเป็นแม่เทียนใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้า หลายเติบค่ะ ปลาร้าขวดนี่แหละจ้ะ สมัยใหม่เนาะ ชูรส ว้าวนี่ผักหวานนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เทียนสิใส่ผักอีตูตอนสุดท้ายจ้ะ เห็ดดอกใหญ่ๆเห็ดขอนขาว เทียนซีมมันก่อน อืม แซ่บขนาดพี่น้องนัว เดี๋ยวรอให้เดือดอีกนิดจ้า พี่น้องเดือดแล้วจ้าเดี๋ยวแม่เทียนสิใส่ผักอีตูนะคะพี่นี่แม่เทียนปรุงเรียบร้อยหมดแล้ว เอายังเห็ดอยู่ พี่น้องมันเดือด ว้าวโอ้ยขนอวดตัวพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ แกงเห็ดใส่ผักหวานจ้าใส่ผักอีตู ใส่ข้าวเบื่อน้ำพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อนๆบัดนี้ว้ายแม่เทียนสิตำบักหุ่งนำพี่น้อง เก็ตำบักหุ่ง กับแกงเห็ดนี่แหละ แซ่บๆน้ำกันเด้อ แม่เทียนซิมก่อนจ้ะ โอ้ยแซ่บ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 พี่น้อง แซ่บคัก ไม่ได้กินโดนหรอจ้ะ ใส่ใบยานางอ่ะ แม่เทียนใส่ข้าวเบื่อน้ำกับไว้ อวดตัวตัวก็แซ่บตัว น้อง พุ่นน่ะ นางเดือดคักๆก่อน มาเด้อจ้ะมากินแกงเห็ดน้ำกันเด้อค่ะกับแม่เทียนเด้อจ้ะเดี๋ยวแม่เทียนสิตำบักหุ่งต่อบัดนี้พี่น้องต้องไปกินน้ำกันเด้อจ้า
พี่น้อง ช่องแม่เทียนกินแซบนัวเด้อจ้าแม่เทียนตำส้มตำเสร็จเรียบร้อยจ้ะ แกงเห็ดเรียบร้อยจ้ะพี่น้องบัดนี้ไปกินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งพี่น้อง ผักมาเป็นสวนอีกแล้วจ้าผักกาดหยอกับ บักถั่วจ้าพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าเบิ่งตำบักหุ่ง ว้ายเบิ่งน้ำพี่น้อง แกงเห็ดร้อนๆจ้าเดี๋ยวแม่เทียนมีปลาขี้โกน้ำจ้าสามสี่โต เดี๋ยวไปกินนำกันเด้อจ้าเอ้ยเดี๋ยวพี่น้องมีเทียนมีข้าวกำน้ำ นี่นี่นี่ นี่จ้า นี่ข้าวก่ำแม่เทียนนึ่งข้าวก่ำจ้า เดี๋ยวไปกินนำกันได้อพี่น้อง พี่น้องมีปลาขี้โกนำด้วยจ้าจังไดนึกอยากกินปลาขี้โกไหมพี่น้อง <laughs> มันแซ่บดีนี่นี่นี่แม่เทียนทอดใหม่ๆเลย ปลาขี้โกแม่ นี่พี่น้อง ตามตัวแล้วไปกินนำกันแล้วจ้า มามาจ้าพี่น้องมามาจ้า เนี่ยพี่น้องจัดที่จัดทางกัน สวัสดีจ้าส่องแม่เทียนกินแซบนัวไหมล่ะจ้าพี่น้อง หลังจากแกงเห็ดพี่น้องฮ้อนๆ แกงเห็ดตำส้มตำแล้วก็ ทอดปลาขี้โกพี่น้อง นึกอยากไหม <laughs> หนึ่งข้าวก่ำฮ้อนๆจ้าใหม่ๆเลยมามามาจ้า เอ้ยมามาพี่น้องอยากกินแกง เห็นเขาเจ้าแกงเห็ดเนาะป้าแม่เทียนไม่ได้กินแกงเห็ดโดนเลยดิ นึกอยากพี่น้อง เสิร์ฟเสิร์ฟอ่ะ นัวบักขนาด กับข้าวก่ำอย่างดีพี่น้องข้าวก่ำ อยากไปกี่กูไหม <laughs> พี่น้องก็คิดนึกอยากบ่ เที่ยงอากาศขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนเด้อค่ะ หัวใจจริงพี่น้อง เพื่อนไปเยี่ยม กลับไปทุกบ้านแล้วค่ะทุกบ้านจริงๆ เป็นกำลังใจให้กันไปนะพี่น้องเนาะ ฝ้าวเฮ็ดเลยดิพี่น้องได้กินสามทุ่มพุ่นนะ ตอนเลื่อนทายสามทุ่ม ก็จะเฮ็ดจังแล้วนะพี่น้อง อ่าแม่เทียนอยู่ผู้เดียวกลับมาแม่เทียนกับมามาเขา มาเขาแล้วแล้วแม่เทียนก็แกงเห็ด แกงเห็ดตำส้มตำ ทรายเขา ทอดปลาขี้โกะ ปลาขี้โกะพี่น้อง กินจังสีมันแสบไหมแม่เทียนมัก ของง่ายๆบานๆเฮานี่ล่ะ อืม ซดน้ำโก๊กๆ เห็ดขอนอ้วนๆ
อาจจะเป็นเขาเจ้าเลี้ยงเนาะค่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวนี้มันเลี้ยงได้ ตำบักหุ่ง สายไหม <laughs> เขากำ แกงใส่ผักหวาน บุ่มผักคือเก่าเหรอพี่น้อง อืม แซ่บๆคือเก่าจ้า เทียนอาจจะว่าท่าโดนนะคะเพราะมีเทียน คลิปมันสิต่อยากไหมเดี๋ยวนี้ไหมพี่น้อง ไปหลายๆก็ต่อบ่ได้ อย่าตัดออกเบิด ไม่ได้กินแป๊บนึง เรามีเทียนไทยแกงเห็ด น้ำนะพี่น้อง ก็คือหลายพวด อืมแต่พี่น้อง จาคิโกะ เนาะจดกุกกวกบ้างนี่ตอนยังไง เห็นไหม ยังไงอ่อนๆเหมือนกัน ก็เหมือนไง อืม เทียนใส่ข้าวเบื่อน้ำ แซ่บ เห็ดอ่อนดีเลย อืม โทษนะพี่น้องมุมมามไปหน่อย เที่ยงก็กราบขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆให้แม่เทียนเด้อค่ะแม่เทียนตามไปทุกบ้านเลยค่ะพี่น้องไม่ต้องห่วงค่ะไป จากใจจริงค่ะ มื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปยาวแม่เดี๋ยวแม่แม่จะมากินต่อ อืมข้าวก่ำอย่างแซ่บเลย